มื้อนี้เฮาก็สิมานอนนากันเนาะจ้ะ มานอนนาพี่สาวนี่ล่ะ บรรยากาศนอนนาเนาะ มานอนเฝ้าข้าวจ้ะ แล้วก็มาตากอากาศนี่กะ เฮาก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกัน อันนี้ก็สิไปตกปลาในสระเนาะจ้ะ มาเฮ็ดกินแลงนี้จ้ะ หลานชายก็มาตกเบ็ด ตกปลา พอได้เอามาเฮ็ดกินเนาะจ้ะเนาะ วิถีชีวิตชาวบ้านเฮา กินง่ายอยู่ง่ายค่ะพี่น้อง ได้ปลามาแล้วเฮาก็ติเอามาเฮ็ดกิน อันนี้ก็หน่อไม้อยู่ข้างสระละจ้ะ นี่เฮาก็มา นี่ เอามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน นี่ก็ย่างมาค่ะ นี่แหละค่ะ ตากข้าวไว้เนี่ยจ้ะ ตากข้าวไว้เนาะ แล้วก็พากันมานอนอยู่นี่ล่ะ อยู่ใกล้ๆ หม่องตากข้าวนี่ล่ะจ้ะ ถือโอกาสมาตากอากาศเนาะ อากาศยามหนาวเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮาก็ดังไฟ เพื่อที่เฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็กับข้าวก็สิมีลาบเทา แล้วก็มีปูนำจ้ะ มีปู แล้วก็ย่างปลาเฮา ผัดหมี่เนี่ยค่ะ นี่แหละ มีหยังเฮาก็เฮ็ดกินไปเนาะจ้ะ ลาบเทาก็เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้อง นี่กับข้าวเฮาก็อยู่กินแบบง่ายๆ นี่แหละจ้ะ มีหยังเฮาก็กินไป อันนี้ก็เป็นปลาแดกทอด น้ำจิ้มเนาะจ้ะ นี่กับปลาเฮาหามาได้ เฮาก็มาปิ้งกินนี่แหละ อยู่กินแบบชาวบ้านเฮานี่แหละจ้ะ ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ เสร็จแล้วก็มาดังไฟผิง มันหนาวจ้ะ หนาวหนาว อากาศหนาว ดังไฟผิง ทีนี้แล้วเฮาก็สิมานอนหม่องนอนเฮานี่จ้ะ นอนกันอยู่สี่คนจ้ะ ห้าคนจ้ะ บ่ได้อะ มุ้งใหญ่น่ะก็นอนสามคน มุ้งน้อยก็สองคน นี่แหละจ้ะ เป็นบรรยากาศบ้านๆ เนาะ พี่น้องเฮาเนาะ เป็นตาอยู่ ตาอยู่โฮมสเตย์น้อย บรรยากาศดีจ้ะ ท่งไฮ่ท่งนาเฮา บรรยากาศบ้านๆ เนาะพี่น้องเนาะ มีหยังเฮาก็อยู่กินกันไป วิถีชาวบ้านเฮาธรรมดา นี่ล่ะจ้ะ หม่องอยู่หม่องเซาก็ดีดี บรรยากาศดีจ้ะ